เปิดออกดู เปิดออกดู ว้าว ว้าว ว้า
ทราวิส
ว ทราวิส แกมีกรงเล็บแปลกๆด้วยเหรอ จึ๊บ จึ๊บ อืม ดึงมาแล้ว
อืม หนึ่งสองสาม
อันนี้ว้า
ไป
โอ้ย เตะดูทำไม โอ้ย จุก ว้าย ลุงคะ
ลุง ลุงเดี๋ยวทำไมลุงดำดินแบบนั้น
ลุงจมดินค่ะลุง ลุงจมดินนะคะลุง ลุงจมดินนะคะ ลุงขึ้นมาก่อนค่ะลุง ว้าย
เว้ย <laughs>
ลุงจมดินนะคะลุง
โอ้
ลุงจมดินอยู่
ว้าว
ลุงค่ะ ลุงจมดินอยู่ค่ะลุง มาค่ะ กูมีเลื่อยเหมือนกันแล้ว มา อาวุธหนัก อาวุธหนักต้องเจอกัน นี่ นี่ ลุง ลุงเอายังไง ลุงเจ้าไอ้กันเนาะ
โอ้
นี่แน่ ลุง เอาไปอีก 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 ลุง ลุง เออ เอาไป ลุง
สักทีเถอะลุง
เออตายแล้วทีเถอะลุงนี่
ขอร้อง
เอาไป เอาไปค่ะลุง เอาไปอีก เอ้ย ยัง
ยังจะตื่นขึ้นมาอีก
มีแค่ขายังจะเอาอยู่เหรอคะลุง
ลุง พอก่อน
กูจะเครซี่
พอก่อน
Do me a favor and stay dead.
ขอร้องนะ